ครับผมก็ มาดู บันไดสำเร็จรูป spc นะครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับ อรอบนี้ก็เป็น ขั้นตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เตรียม แพ็คห่อแล้วก็จัดส่งไปนะครับผม มันก็ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับเก็บงงเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับขอบ นี่นะครับขอบด้านโชว์ ก็จะเก็บงานให้แบบนี้นะครับ เก็บงานปิดขอบให้ หน้าตั้งก็เหมือนกันนะ นะครับก็จะเก็บขอบให้สวยๆครับผม ก็จะลามเข้ามาถึงด้านหลังเลยนะครับ นะครับด้านที่มันยื่นออกนะครับด้านโชว์ ก็จะเก็บปิดให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็ดูสวยงามขึ้นนะครับผม มาดูหน้าตั้งก่อน หน้าตั้งก็ หน้าตั้งก็จะใช้ วีว่าหนาอยู่ที่สิบมิลนะครับรวมกับแผ่นก็เป็นสิบประมาณ สิบสี่ สิบห้า มิลนะครับ มาดูนี่อันนี้ก็คือสมมุตินะครับสมมุติว่า เราไปติดตั้งมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เลยนะ จะวางบนพื้นกงพื้นปูน ที่เป็นโครงสร้างเลยก็ได้หรืออาจจะ มีการจัดเสียบตกแต่งให้ ได้เหลี่ยมได้ฉากได้ระนาบนะฮะก็จะง่ายกว่านะครับผม ก็ติดตั้งโดยก็ใช้พวก กาวตะปูนะครับยึดไว้ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจก็ คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับผมสำหรับบันได สำเร็จรูป spc นะครับผมจมูก โค้งมนสวยๆนะ เลือกทรงเลือกสีอะไรได้นะครับ หลายสีหลายแบบนะครับ ลายไม้สมจริง ก็มีหลายแบรนด์เลยนะครับผมสำหรับเจ้า spc ของเรา โอเคครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็เตรียมแพ็คส่งก็ เดี๋ยวเจอกันครั้งถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ